ห้ามถ่ายลงช่องนะเพราะว่าอะไรป่ะตำรวจกำลังตามอยู่ใช่ไหมพี่
ได้ได้พี่ผมปิดหน้าแล้วพี่
อันนี้ก็ปิดหน้าแล้วโอเคถ่ายได้ไม่รู้นะว่าเป็นใครโอเค
อ๋อ
เราห่วงเลย
อ๋อก็ต้องทำสแลมบังแดดด้วย
ได้ฟัง ได้ปะ
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้ดีเลย
โอเค มาถึงก็ได้ใช้งานกันเลย
นี่แหละพี่ผมหวังที่รอ ถ้าพี่มาแต่เช้าอ่ะ
ถ้าผมมาเร็วกว่านี้ใช่ไหม พี่ก็บอกว่าเรามาช้าไปบอกว่าถ้ามาแต่เช้าเป็นไงได้ใช้งานแล้ว
เดินหน้าตรงไหน
เอาแล้วตามไปดูมันถ่ายให้มาเดี๋ยวถ่ายให้ นี่เบรกเบรกเบรก ปลดเบรกยัง อ่า ไอ้ปลดเบรกนี่ไม่นะครับเบรก ไปแล้วตามไปดูครับ นี่นะครับเป็นสวนที่พี่เขาปลูกไว้ ซื้อมากี่เดือนสี่เดือน
อ่าหมายถึง
เนี่ยครับเพิ่งซื้อเพิ่ง
คือซื้อเมื่อวานเนี่ย
เพิ่งซื้อเมื่อวาน โอ้โหพี่ว่าเพิ่งซื้อเมื่อวาน
เพิ่งไปเอามาจากไอ้ปลาจีนเมื่อวาน
โอ้อันนี้แล้วไอ้ร่องไอ้ไอ้เนินนี่ก็ถึงเพิ่งทำเลยเหรอฮะ
ใช่ฮะ
โอ้ยสดสดร้อนๆเลย
น้ำเนื้อเพิ่งทำเสร็จไปเนี่ย
มันมีระบบน้ำเป็นน้ำบาดาล น้ำบาดาลนี้มันจะก่อยพี่
ไม่ก่อยไม่ก่อย
ไม่ก่อยใช่ไหมฮะมันอยู่ที่แต่ละแต่ละพื้นที่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อืมถือ
ใช้โซลาร์เซลล์
ไม่ก่อยถือว่าดีนะพี่ถ้าก่อยเนี่ยแย่นะ
ใช่ใช่
ถ้าก่อยนี่ปลูก <laughs> น่าจะปลูกยากเลยนะ
เต้นถ่าย
แต่กล้องไม่ไม่เอาหมวกมาใส่
เต้นไปถ่ายใกล้
ไม่พอดีฮะ
ไปถ่าย
เออเดี๋ยวเขาลุยไปดูพี่อยู่พี่อยู่ข้างในเลยเออ ไปนั่งรอที่เถียงนาน้อย นี่เป็นมูซันคิงนะพี่ครับซื้อโหต้นสองพัน โอเคเราไม่รบกวนทำงานนะเดี๋ยวเราจะยืนดูห่างๆอย่างห่วงๆมีระบบน้ำ ระบบน้ำหยดหรือเปล่า
ใช่ครับ
อืมน้ำหยด นี่ปวนนี้เลยนะ นี่เรามาถึงตอนประมาณเที่ยงนะครับเที่ยงนิดๆได้ใช้งานกันเลยนะครับโหถ้ามาเช้านี้พี่ทำงานเหนื่อยกว่านี้แน่เลยแบกกันเหนื่อย เอ ที วี เรานี่ นิ่มๆ แซด สองร้อยนี่เป็นเครื่องยนต์ที่ทรงพลังที่สุดแล้วครับแรง ทนด้วยนะครับที่สำคัญทน แรงและทน ต้อง แซด สองร้อยเลยครับ ลากจูงสบายๆ กำลังเหลือๆ อันนี้ใส่ option winch ไปด้วยนะครับติดตั้ง winch ก็มีสองระบบมีที่แฮนด์ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่รีโมทด้วยรีโมทใช้งานได้ง่ายแค่เปิดสวิตช์ไปที่นะครับ on แค่นี้เองก็ใช้งานได้แล้ว เนี่ย แค่นี้เอง เวลาพี่ติดลมอะพี่แบบตอวินไปเกาะเนี่ยพี่ไม่ต้องอยู่รถไง แล้วพี่ก็ไปดึงไปเกาะต้นไม้เกาะอะไร แล้วก็ใช้งานตรงนี้ พอใช้เสร็จแล้วก็ปิด แค่นี้เองครับ ใช้ที่มือก็ได้ คันนี้นะครับมีของแต่งก็คือท่อไอเสีย มีท่อไอเสีย มีชุดติดตั้งเทรลเลอร์นะครับ แล้วก็มีเทรลเลอร์ มีท่อไอเสียให้ดู คันนี้ เราคิดที่ไปเท่าไหร่สองพันห้า สองพันห้านะครับ มีมีการแปลงคอตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเดิมมันจะเล็ก แล้วก็มีติดตั้ง winch ชุดนี้ ห้าพัน บาทนะครับ พร้อมติดตั้ง ใช้งานได้จริง แข็งแรงครับ รับประกันเลย ถามว่าลากได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ คันนี้เราน้ำหนักและลากได้อยู่ประมาณ สามถึงห้าร้อย โลนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นผิวด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า ห้าร้อย โล แต่สภาพพื้นผิวแบบว่าเป็นเป็นภูเขาขึ้นลงขึ้นลง อันนั้นก็ไม่ไหวนะครับ ต้องต้องดูสภาพความเป็นจริงนะครับ อ่าอย่างพื้นราบๆอย่างเงี้ย ลากสบายๆเลย แต่ถ้าเป็นเนินเป็นอะไรเงี้ยต้องแนะนำเป็นสี่คูณสี่นะครับ อันนี้พูดตามความจริงนะฮะ ตัวนี้เครื่องยนต์นะครับ ตัว แซด สองร้อย เนี่ยเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ไม่อืด ซีซีเต็มครับ แรง ถ้าอยากได้แรงกว่านี้ก็บอกครับผม ผมปรับแต่งให้ได้ อันนี้เดิมๆ standard โรงงานนะครับ นี่มีระบบน้ำโหเพิ่งเสร็จกันเมื่อวานเลย ซื้อเมื่อวานปลูกวันนี้สุดยอดครับ เอ่อประโยชน์ของรถ เอ ที วี นะครับ ที่ เหมาะกับการใช้งานในไร่สวนทุเรียนเนี่ย เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ตัวรากทุเรียนอ่ะจะค่อนข้างตื้นเนาะ ถ้าเกษตรกรจะรู้กันดีนะครับ ว่าถ้ารากทุเรียนเนี่ยจะตื้น เอ่อส่วนมากใช้เป็นกระป๋อซาเล้งอะไรพวกนี้นะครับ เขาจะไม่ใช้รถยนต์นะครับ เพราะว่า รากเนี่ย เสียหายได้ ต้นต้นหนึ่งไม่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ที่ว่าจะ โตขึ้นมาได้ ลมแรงอะพี่ ขอบคุณมากๆพี่อุตส่าห์ให้มาถ่ายทำ ครับผม สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สนใจติดต่อมาได้ครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สาม หก สอง หก สี่ ผมเทวายินดีให้บริการนะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ด้านใต้นะครับผม สวัสดีครับ